สวัสดีครับ ผมก็มาเกาะติดสถานการณ์น้ำในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีของเราแห่งนี้นะครับเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนที่พัดเข้ามาในจังหวัดปัตตานีและอีกจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็ ฝนก็เริ่มตกลงมานะครับตั้งแต่เวลาประมาณสามทุ่มนะครับจนตอนนี้นะครับตีสองแล้วนะตีสองกว่าๆแล้วฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเหมือนกันนะครับแล้วก็น้ำ ในริมตามริมถนนริมที่จอดรถต่างๆนะครับก็มีน้ำเอ่อล้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ และในที่ผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นหน้าสนอนะครับ หรือว่าลานแถวลานพระบิดานะครับก็ ที่ที่หนึ่งที่ตอนนี้กำลังมีน้ำขังครับ นั้นเดี๋ยวเราจะตามไปดูในสถานที่ต่อไปกันเลยนะครับ ตามไปเลยครับ ครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นคลองสองร้อยนะครับที่พวกเราคุ้นหูกันดีนะครับก็น้ำก็ได้ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังไม่พ้นตลิ่งทีนะครับ แต่ตอนนี้นะครับฝนก็กำลังโปรยปลายลงมาเรื่อยๆนะครับโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเหมือนกันนะครับ ครับและที่ผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นที่ระบายน้ำนะครับของ มอเรานี่เองนะครับก็เป็นที่อุ่นใจได้นะครับ ก็เราก็มีเครื่องระบายน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็คาดว่าคงจะรับสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ได้อย่างดีแน่นอนครับขอทุกคนอุ่นใจได้ครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นตึกคณะและการสื่อสารนะครับก็เป็นตึกที่ผมได้ศึกษาอยู่ที่นี่เองนะครับ ก็จะเห็นว่าบริเวณแถวนี้นะครับก็ไม่มีน้ำขังอะไรเยอะมากครับเพราะว่าเป็นบริเวณที่ หรือว่าบริเวณที่สูงนะครับก็เลยไม่มีน้ำขังอะไรแต่ตอนนี้นะครับ ฝนก็กำลังตกกระหน่ำมายังไม่หยุดยั้งนะครับรวมทั้งฝนอีกนะ ก็คาดการณ์ไม่ได้ว่าต่อไปน้ำจะท่วมหรือไม่ แต่ตอนนี้นะครับให้ทุกคนอุ่นใจได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเหตุการณ์คืบหน้าอะไรนะครับ ผมนายอาซัน และ teerapat tenglee ช่างภาพนะครับจะ มาเกาะติดสถานการณ์น้ำอีกครั้งครับ สำหรับตอนนี้นะครับสวัสดีครับ